กรณีที่นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับกล้ายืนยันหรือไม่ว่าไม่มีการทุจริตในกองทัพนั้นนะครับ ผมอยากจะบอกนายอนุสรณ์ว่าก่อนที่นายอนุสรณ์นะครับจะกล่าวหาคนอื่นควรจะดูพฤติกรรมในพรรคของตัวเองก่อนดีกว่านะครับผมอยากจะเตือนความจำนายอนุสรณ์นะครับว่า อดีตนายกรัฐมนตรีพรรคไหนที่โดนคดีทุจริตจนต้องหนีออกนอกประเทศจำได้หรือไม่นะครับขณะเดียวกันคดีจำนำข้าวมีรัฐมนตรีพรรคไหนที่ยังติดคุกอยู่จำได้หรือไม่นะครับที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์บริหารงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ หากมีปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานต่างๆนะครับท่านนายกก็กำชับ ให้ลงโทษเอาผิดอย่างเด็ดขาดนะครับนอกจากนั้นแล้ว ยังมีองค์กรอิสระอย่างสตง ปปชนะครับซึ่งก็ทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตอยู่แล้วนะครับ นายอนุสรณ์นะครับพยายามที่จะจับแพะชนแกะนะครับเพื่อดิสเครดิตรัฐบาลและก็พลเอกประยุทธ์ ขณะเดียวกันนะครับขณะนี้ผมเข้าใจว่าประชาชนกำลังชื่นชมรัฐบาลอยู่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโครงการคนละครึ่ง หรือการที่ พลเอกประยุทธ์ได้ไปเปิดรถไฟฟ้าครอบคลุมทุกเส้นทางนะครับก็ยิ่งทำให้ นายอนุสรณ์ไม่ค่อยสบายใจนะครับยิ่งรัฐบาลนะครับเตรียมจะแถลงผลงานจึงทำให้พรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ค่อยสบายใจนักนะครับทำใจไม่ได้ จึงออกมาโจมตีรัฐบาลรายวันนะครับ ส่วนกรณีที่มีการกล่าวหาว่ากองทัพเป็นแดนสนธยานั้นนะครับก็คงไม่ใช่นะครับกองทัพเป็นแดนของพี่น้องประชาชนนะครับสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับและก็ไม่ว่าหน่วยงานไหนนะครับถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันก็จะต้องถูกตรวจสอบเอาผิดอย่างเสมอภาคนะครับเพราะว่ารัฐบาลนี้เอาจริงเอาจังกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมไม่อยากตอบโต้ไปมาให้เสียเวลานะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรตรงไหนนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาก็ไม่ไม่อยากจะเป็นคู่ขัดแย้งกับใครนะครับแต่ว่าเมื่อมีการบิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆนะครับผมก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับอยากจะให้นายอนุสรณ์ได้เข้าใจด้วยนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ